เออนี่ครับนี่คือกีฬาต่อยมวยครับฝ่ายน้ำเงินเข้ามุมครับฝ่ายแดงน้ำเงินแยบไปฝ่ายแดงไอ้ทำท่าทีน่าจะสวนฝ่ายแดงสวนก็มาครับ โจดี้แม่งนอนเบื่อปิดทีวีแม่ง
Yeah?
อ่ะ
Jody.
โจดี้
Hey, it's, it's Ryan.
นี่ไรอันนะเอ๊ะเอ๊ะ
Ryan.
ไร อัน
I was just
ฉัน
wondering if you got my email.
อยากจะ
What, what, wait, what, what email?
ได้อีเมลไหมอะอีเมล
The one I sent three days ago.
อะไร ฉันส่งไปสามวันแล้ว
You know, I've, <sighs> I've actually been having problems with my computer.
เอ่อจริงๆแล้วฉันมีปัญหาเกี่ยว
What, what was the email about?
กับคอมพิวเตอร์
Dinner,
เรื่องอีเมลอะไร
tonight, fancy restaurant.
ดินเนอร์ไงคืนนี้
Anyway, it, it's too late now, so maybe another time?
ที่ ที่รีสอร์ท
Shit.
เวละ
Shit, I'm so sorry.
ฉันฉันขอโทษฉัน
I... You know, why, why don't you just come over here for dinner tonight?
ทำไมไม่มา กินข้าวเย็น
I mean, you wanted to see my apartment anyway, so...
ตอน คืนนี้ล่ะ
Uh,
ฉันแค่ที่ อพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยแต่
sure, but I...
ว่า
How about around eight?
เอ่อเท่าไหร่แปดไหม
Okay. Yeah, I'll, I'll bring a kick-ass bottle of wine.
โอเค
See you later.
เดี๋ยวจะเอาไวน์ไปด้วยนะเจอกันแอะแอะโจดี้ไอ้เหี้ยเขินตามอ่ะ <laughs> ทำอะไร
Now I get why you blasted my computer.
ตอนนี้ก็ตอบ มา
You didn't want me to see Ryan.
ว่าทำไมถึงพังคอม ไม่อยากเจอไรอันใช่ไหม
It's not your call, Aiden. I can do what I want.
ฉันอยากจะทำซีรีส์จะอะไรวะกูไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยกูมาถึง กูก็เออ
Fuck this.
แม่ง
Fuck this!
เออช่างแม่ง
We're not gonna start this again. I'm not yours, Aiden. I can have a relationship with whoever I want.
ฉันไม่ใช่แกไอเดน ฉัน อยากจะ เอ่อ
This is my life.
มีความสัมพันธ์อะไรบ้างนี่มันชีวิตฉัน
Do you fucking hear me? This is my life.
ได้ยินกูปะ นี่คือชีวิตของฉันนี่ชีวิตกูอะไรวะ
You know what? I happen to think Ryan is great.
รู้อะไรไหม ฉันว่าไรอัน
He's charming, he's intelligent, he's funny.
มันดีนะ หมายถึงว่า เขา แชมป์เขาตลก
And I
แล้วฉัน
think I'm <laughs> falling for him.
ฉันรู้สึกว่าฉันตกหลุมรักเขา
Okay.
โอเค
Okay.
โอเค
It's seven o'clock.
นี่มันเจ็ด
I have an hour to
นี่มันเพิ่งจะทุ่ม หนึ่ง
make dinner,
ฉันจะต้องทำอาหารเย็น
tidy up, and make myself look.
อ่าลองทำด้วยตัวเองไรไอไรเดนบอกอะไรวะขั้นแรกมึงเก็บของบนโต๊ะก่อนเลยมึงเก็บก่อนเอ่อ
Books.
หนังสือ
Okay, on the bookshelf.
หาฉันนี่นี่นี่ฉันวางฉันวางเออ
Okay, great.
โอเคเยี่ยมมาเปิดเพลงสร้างบรรยากาศหน่อย เอาแจ๊สก่อน โอ้โห ไปลุก <laughs> เก็บของ มึงเก็บขยะที่พื้นก็ โอ้โห โอ้โห ตีนกวาด <laughs> เข้าไป เข้าไปหมด เข้าไปหมด ผี <laughs> เฮ้ย นี่ขยะอันนึง ไม่เอาเหรอ อ๋อ ไม่เอาก็ไม่เอา โหโจที่มึงสกปรก โอ้โห เก็บเดี๋ยวนี้เลยนะ โหโจดี้ มึงเก็บเดี๋ยวนี้นะพิซซ่าเนี่ย โอ้ชิต เก็บ เก็บ เก็บให้ดี
Right. The trash can in the kitchen.
ถังขยะอยู่ในครัว นี่ไง ตีนเหยียบ เทไป ลงไป ถุงเท้าฮะโจดี้ไม่เก็บ โจดี้ ฉันว่าเธอสกมกมาก นั่นแหละ ปิดเปิดไฟ สวยดีนะ แต่เก็บของก่อนไหม เรื่องฟงเรื่องไฟค่อยว่ากัน
My God. My God, the dinner. Okay, there's, there's gotta be something in the kitchen.
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง มึงอย่าเพิ่งนั่ง อย่าเพิ่งนั่งชิว <laughs> เก็บของก่อน เสื้อผงเสื้อผ้าเก็บให้เรียบร้อย เก็บของ เก็บถุงเท้า เก็บ
Dirty clothes in the basket in the bathroom.
เสื้อขยะ ห้องน้ำ บาร์ บาร์รูม นี่ไง
All right, there.
อ่ะ ตรงนี้ เสื้อที่มันสกปรกไม่ใช่เสื้อขยะ โห dirty coat กูแปลซะ อ๋อ เดินออกมา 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 โอ้ย นมติดประตู เมลบ็อก อืม ฉันดูสวยยัง ไปเถอะ ไปไปไป น้ำเนิ้มยังไม่ต้องอาบ เก็บบ้านก่อน ที่นอน โอเค เคลียร์เรียบร้อย เฮ้ย ตกใจ ไอ้ไรเดน ไอ้เหี้ย
Come on, Aiden, don't be a pain in the ass.
หน้า ไอเดน ใส่หัวไปเลยไอ้เหี้ย ออกไปจากบ้านกูบัดเดี๋ยวนี้ ชอบโคมไฟแบบนี้จังที่ให้ใช้เท้าเปิดได้ รู้สึกดี แล้วก็อะไรนะ นี่คือ อะไรอะ แป๊บนึงนะแป๊บแป๊บแป๊บเมื่อกี้เหมือนลิ้นชักเปิดได้ใช่ไหม อยากรู้ในลิ้นชักมีแก้วไวน์โอเคสวย จานพร้อม ส้อมพร้อม นี่นั่งใกล้กันซะด้วยนะ เธอมันร้ายโจดี้ ห้องครัวอยู่ไหน
I gotta find something I can make in one hour with what's ever left in the fridge.
ฉันจะต้องหา อะไรที่ทำได้ภายในหนึ่งชั่วโมง ลองดู
Asian beef. Oh, I mean, that looks good.
Asian beef มันดี นะ
It's not too complicated.
มันดูไม่ยุ่งยากเลย
Curried chicken with oven-baked vegetables.
แกงแกง กะหรี่ไก่
It'll take some time in the oven, but it
ไม่มี เวลาทำอ่ะ
seems doable. Pizza delivery.
พิซซ่า
I mean, it's
หมายถึงมัน
not exactly gourmet, but it, it,
ไม่ดีแต่ว่า
no preparation, no mess. I mean,
ไม่สวยเท่าไหร่
it could be an option.
เอาเป็นทางเลือกดีกว่า อ่า แกงกะหรี่เหรอ
Come on.
Asian beef ก็แล้วกัน
Yeah.
สวย
Asian beef. I mean, it looks suitably exotic.
Asian beef
As long as I don't manage to fuck it up.
สั่งพิซซ่ามามันก็กระไรอยู่มันเป็นดินเนอร์ใช่ไหม อาชีพหายแล้ว ดิ้งดอง
Oh, crap.
เวรละ
Crap, he's early. I'm coming!
เกือบแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อ้าวประตูเดี๋ยว โจดี้ ประตูบ้านมันอยู่อ๋อ สวย
Oh, good one, Aiden.
ดีมากไรเดน
Okay, you got me. Now, open the door.
โอเคมึงได้ มึงชนะ ตอนนี้เปิดประตูด้วยสัตว์
Aiden!
ไอเดน
Aiden, come on, open up!
เปิดไอสัตว์
I'm the one who makes decisions around here. You wanna play games?
อยากจะเล่นใช่ไหม
I can play too.
จะเล่นด้วย หมายความว่าโจดี้สามารถบังคับไอเดนให้ทำได้ครับ ไอเดนจะแกล้งก็ได้แต่ว่าโจดี้ก็จะเป็นคนควบคุม
You know, you're wasting your time, Aiden.
ไอสัตว์มันสนุกมาก
You're not gonna stop me from seeing Ryan.
ไหมไอเดนนะ ไม่อยากให้กูเจอขนาดนั้นเลยไง ประติมากรรมน่าคิดมาก <laughs> ประติมากรรม ประติมากรรมก็อีอี โอ้ เหรอวะ ดิงดอง เฮ้ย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  black เฮ้ย โอ้ กินแรงอีอะ <laughs> วางไว้ ทำอาหารก่อน โจดี้ ไหนจะทำอะไร ตู้เย็นมึงอยู่ไหน กระดกวะ อีก โอ้
Whew.
โอ้ ปะวาง เมื่อคนเล่นไม่ชอบกินครับ <laughs> ตัวในเกมก็จะอดกินด้วย อ่ะ ไอ้เพิ่งจะสอง จะสองแล้ว แล้วก็เนื้อ อะไรปิด เออ เหมือนกูเป๊ะ อย่ามาเล่น
Thanks, Aiden.
ขอบคุณมากไอเดน ของมีคมอย่าเล่นงี้ กูตีหน้าแหก ต้องหั่นเองวะ <laughs> อ๋อโอเค ขอบคุณที่มันหั่นให้ แต่มึงจะทำให้ มึงจะให้กูกดทุกอย่างไม่ได้นะ หัวหอม เออ ฉันร้องไห้ เมื่อคืนซีรีส์พระเอก สั่งจึงก๊อกตาย ผูกคออยู่กับก๊อกน้ำหน้าบ้าน อะไรของกูเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแพ็คตั้งใหญ่ไปแม่งเหลือแค่นี้วะ บทอะไรงี้วะ
So far, so good.
So far so good.
Use a wok.
ต้องทำ นี่นี่นี่ ฮะ เดี๋ยว ทำไมมองหนังสือ เปล่ามันไม่ใช่
I haven't finished cooking. Jeez, I better hurry or we'll have nothing to eat.
อ๋อไอเดน มึงอย่าเพิ่งแดกไป ใช้คีย์บอร์ดบังคับแล้วมันงงๆว่ะเฮ้ย สองทุ่มแล้วจ้า
Ugh.
เดือก
Ugh, God.
ว้าเฮีย
Ugh, I hate this stuff.
เกลียดชิบหายปิดไป อ้าวยังไม่เสร็จเหรอเนี่ย เทียน อึ๊บ ไป จุดเทียน มันจะให้กูวางทุกวันไม่ได้โจดี้ มึงหยิบมา มึงต้องจุดเลย
Oh, <chuckles> yeah, that's very funny, Aiden.
อ่าฮะ ตลกมากเลยไอเดน
Wow, it's
อ่า
very romantic.
โรแมนติกใช่ไหม
<chuckles>
โรแมนติกเป็นบ้า ไปเข้าไปทำอาหารต่อ อ๋อ มาเอาเก้าอี้โถกูก็หาไปเถอะ เวน นึกว่าให้ดูตำราอีกรอบ ก็ ก็หา หาทำอะไร เออ มา Welcome to พับ จี เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> หยิบกระทามาจะ พับ จี ตลอด เปิดเตาแก๊ส อันนี้มันดีเจเตาแก๊สด้วยวะ ตื้อตื้อตื้อ <laughs> เล่นอะไรเยอะแยะไป เทไป เทเยอะ ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย รู้จักเปล่า รสดีอ่ะ ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย อืม ค่อยๆกวาด เอาหอมลงไป เสร็จแล้วฮะ ฮะ แล้วมึงจะค่อยๆเกลี่ยทีละส่วนอะ มึงกวาดโพ้เดียวก็จบปะ ginger เอ้ย เกลือ นี่ salt อืม ใส่อีก ใส่อีก พอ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  พอละ พริกไทย อ่ะเก็บเก็บไป มันของไทยสไตล์อ่ะ มันต้องนะ ขิง
Ginger.
ขิง
It's supposed to be an aphrodisiac.
มันจะ work ไหมอะ
It's not in the recipe, but...
แต่ว่ามันไม่มีนะ มันไม่มีก็อย่าใส่ สิ
Come on, you don't need that.
นะคงไม่อยากจะได้หรอกไม่ใช่ pepper ใส่อีกใส่อีกวาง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 พอละพอละอืมเย้ยเอาอะเอาอะกูไม่เห็นมีอะไรมันพลิกเลยอะ
All right, add the sake for flavor.
นี่คือ อาลาสันอุ้ยโอดิชิต
Oh,
ว้าว
<laughs> I think I'm beginning to like cooking.
รู้สึกว่าต้องฉันเป็นมือใหม่ ในการทำอาหารมาก
Ryan, you are gonna love this.
ไลอันคุณจะต้องชอบมันแน่ๆเสร็จแล้วก็อะไรเอ่ยติ้งนองชิบหายแล้วไลอันมา
Oh, crap. <clears throat>
เวรละ
Just hold on, I'm coming.
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บกูหาจานอยู่ไปไปไปเปิดประตูเปิดประตูให้เขารู้ว่าเออกูทำอาหารอยู่แหมคุณ
I didn't behave yourself. This is important to me, and I'm counting on you. <laughs>
Uh,
เอ่อ
Chateau Margaux, two thousand one.
เชโตมาโก้ปีสอง พันหนึ่งอ่ะ
Guy in the store said it was a pretty good year.
เพื่อน ผมขโมยมาจากห้างเก็บของอ๋อไม่ใช่ซานะเสียงนะอืมฟังดูแล้วน่าจะอร่อยเข้ามาเข้ามาคืนนี้แหละมึงจะต้องไตแดก
That sounds good to me.
<laughs> กูใส่เกลือเยอะมาก
Why don't you sit? Um, I'll get the, um,
ทำไมไม่นั่งอ่ะฉันเอ่อ
the thing that opens the wine. <laughs>
ฉันคิดว่าน่าจะไปเปิดไวน์นะ
Cool apartment.
อพาร์ตเมนต์ดีเนี่ยฮะ
Huh? Yeah, thanks. Aiden.
ไอเล่น
For fuck's sakes.
ประตูเปิดไป กูว่าเนื้อไหม้หมดแล้วจริง อ่าเดินเดินเอาไปให้ไรอันนะ การ control แบบล็อกกล้องแบบนี้เดินยาก เดินยากเดินเย็น คุณไรอันวายอยู่ไหนคะ
Do you want me to open it?
No, no, I'll do it.
เปิดไหมเออเดี๋ยวฉันเปิดเอง เอาวะ เฮ้ย เปิดเป็นว่ะโจดี้ สุดยอด แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ คนเล่นติดบั๊ก
Thanks.
ขอบคุณค่ะ
To your new apartment.
นี่อพาร์ตเมนต์ใหม่เหรอ
To my new apartment. <laughs>
อ่ะแต่อพาร์ตเมนต์ใหม่ของฉัน อ๋อ มัน แปลซับไม่ทัน
Wow, so when did you move in?
Um, a couple weeks ago. Yeah, the agency found it for me and all furnished and everything, which is actually the first place I've ever had just by myself. So it's weird getting used to the idea. And how about you? Where, where do you live?
Oh, I uh, have a place just outside of town. Yeah, it's small, but you know, it's got a little garden and it's pretty quiet.
And did you did you grow up here?
No, no, I was born in Oregon.
กูมาดูอาหารที่มันทำ
Parents and brother still live there, but I, I moved out when I was sixteen.
กูก็ทำได้อะไรเงี้ย
Oh,
สิบหกเหรอ
did you
แล้ว
get, get kicked out or something?
Uh, well, things were pretty chaotic at home. My my stepfather liked to beat me when he had too much to drink,
นะ ปิดไฟดีกว่า
and uh,
Um,
ฉัน
how did you end up joining the C I A?
แล้วทำไมมาลงที่ ซี ไอ เอ อะ
I uh, I went through college, not really knowing what I wanted to do.
เอ อจบการศึกษามาตอนนั้นเราก็เลยจะ
Uh,
ไป
tried the army, you know, the, the action, travel, adventure,
รับใช้ รับใช้ชาติ แล้วว่าได้ไหม ก็ไปผจญภัย
long enough <laughs> to realize that wasn't for me.
การเดินทางอะไรพวก เนี้ย
And when a C I A agent recruiter approached me, I, I jumped at it.
แล้วก็ ซี ไอ เอก็ ส่งฉัน <laughs> เอาบักบักบักเอา
It, it's nothing. <laughs> It's just
ไม่มีอะไรแค่
Aiden's messing with us. Ignore him.
ไอเดนเขาชอบกวน
Ignore him.
ปล่อยเขาไป
I should probably, you know, I'm gonna go check on the dinner because this cooking thing, it's a whole <laughs> new adventure for me.
ฉันจะต้องไปดูในครัวก่อนเพราะว่า ฉันทำอาหารไว้น่ะอืมมันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับ ฉันเลย
You need help?
ให้ช่วย ไหม
No, but why don't you go sit and more wine would be <laughs> nice.
ไม่เอ่อแต่ ก็
Okay. Ah, Asian beef, right?
Asian beef ใช่ไหม
Yeah.
ใช่
I was sent to China for a year. I love Asian food.
Oh,
ไปไปจีนมาหลายปีแล้ว
well,
แต่ว่ามัน
do not get your hopes up <laughs> because this is
หวังว่าจะชอบนะ
probably the second time that I've cooked, and
มัน ฉันทำ อะไร
I would rather not talk about the first <laughs> time.
ไม่อยากจะพูดเลยว่านี่มันเป็นครั้งแรกที่ฉันทำ
Mm.
อืม
Good.
ดี
Good. I'm I'm glad I'm glad you like it.
ฉันฉันหวังว่าคุณคิดว่าคุณจะชอบอ่ะ
So we've been working together now for what, like two years? I know almost nothing about you.
Mm.
You know, your parents, do you, uh, you still see them?
No. No, I don't.
ไม่หรอก
I'm
ฉันไม่
I think they were just terrified about how different I was. So
จุดเทียนแล้วเปิดไฟทำไมอ่ะไม่แกล้งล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 ะ <laughs> แกล้งแล้วมึงบักอะ
Okay, are you sure everything's okay?
yes, everything's fine.
แน่ใจนะว่าทุก อย่างจะโอเคโอ เค
Aiden is just <sighs> he's just feeling a little nervous.
ไอเดนก็แค่
It's okay, really.
เขาแค่รู้สึกแบบไม่ค่อยชอบขี้หน้าคุณเท่าไหร่อะ
Yeah, did, did Nathan ever manage to explain to you why you have this link with Aiden?
No. I mean, not really. I mean, they learned a a lot of stuff about the infra world.
หวานกันไส้พอหวานกันไส้พอ
Really not much about Aiden. I mean, I, I don't think even he knows who or what he is.
So, like, is he here now,
เหมือนอยู่ตรง นี้
listening to us?
ฟังเรา
Yeah.
ใช่
Yeah, he never leaves me.
เขาไม่ได้หนีฉันไปไหนอะ
Uh,
อ่า
what about you? Do you have do you have any family here?
แล้วเมียเรื่องครอบครัว
No, no, my, uh, my parents are still in Oregon. Go to see them as little as possible.
Mm. And are you um
แล้วอืม
are you married or anything?
No,
แต่งงานไหม
no. I, I,
ไม่ไม่เคยแต่งไหม
yes, I mean, I, I, I was.
หมายถึงเอ่อ มันมีแฟนเก่าของผมคน
You know, my ex-wife and I have been separated for like two years.
หนึ่งอะ
And, uh,
ก็สองปีแล้ว
yeah, it couldn't work. I mean, it,
แต่มัน ไม่ work อะก็
in the end, it didn't. You know, we had our good times, but uh, eventually we decided to go our separate ways.
เลยจบความสัมพันธ์ แล้วก็มีเวลาดีๆร่วมกันแต่ก็อืมนะ
About you?
งั้นเรื่องของคุณล่ะ
Anyone on your radar?
มีใครไหม อืม ไม่
I've got Aiden, so.
ฉันได้ ฉันมีไอเดนแล้วแต่ว่า
I mean, anyone in our world.
หมายถึงว่า เขาคือโลกทั้งใบเหรอ แบบหมายถึงโลกทั้งใบอะ
You know,
รู้อะไรมา
Aiden kind of
ไอเดนเหมือน
has always made people run away.
เขาจะชอบทำให้คนกลัว
Or, or maybe it's me.
มัน
Maybe I'm just
ฉันอะ ฉันแค่
too odd for anyone to be <laughs> interested in.
You're special,
มันสุดยอดเลยนะ
Jodie.
โจดี้
Aiden's got nothing to do with this.
คิด คิดก็คิด คิดก็คิด อืม โอ้โห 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 อื้อหือ เต็มจอ เต็มจอครับ คืนนี้ เดี๋ยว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 เฮ้ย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 เดี๋ยวเบาเบาไอทิศเบาเบาเบาเดี๋ยวโจดี้เอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอืมโอ้โจดี้เธอนี่มันร้ายเดี๋ยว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 แอะแอะเน่เน่
Don't pay attention. It's just Aiden.
ไม่ต้องกลัวแค่เด่นอ่ะอืมผีอยู่ตรงนี้ทั้งตัวเนี่ยไม่เห็นเลยไงเน่หี ลุก
Listen, I think I better go.
ฉัน ฉันต้องไปแล้ว
No, Ryan.
Aiden is
ไลอันไอเดน
very possessive, and he doesn't want to share you with anyone.
เออ
So I think you got to work it out with him.
ไม่ได้ครับไม่ได้ไอเดนมึงเตรียมตัวโดนด่ามึงโดนแน่
Are you happy?
มีความสุขมากไหมอืม
Because you got what you wanted.
มึงได้สิ่งที่มึงต้องการแล้วนี่
He's gone, and now you can have me to your fucking self.
เขาไปแล้ว แล้วตอนนี้ แปลไม่ทัน
I really hope you're deliriously fucking happy.
ฉันหวัง ว่า จะมีความสุข
And you can just fucking float in your invisible world and watch me cry.
แกแค่อยู่ในโลกที่ล่องหนของแก
I hate you.
แล้วก็มองฉันร้องไห้
I fucking hate you.
ฉันเกลียด ฉันเกลียดแกมาก กูเกลียดมึงไอ้เหี้ยไอ้ไอเดนไม่ได้อยากแกล้งหรอกแต่ว่านะอืม